มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้อง ข้าวเจ้าต้นสูง เพิ่นชื่อว่าเวสสันตระนะครับ มาเบิ่งลักษณะกอลักษณะต้นเพิ่น แปลงนี้ปักดำวันที่29นะครับ29กรกฎาคม สิม่านล่ะครับผม ลางต้นม่านแล้ว ถือแหวนล่ะ ความสูงประมาณ150 คันดึงขึ้นก็170พุ้นล่ะครับ 160กว่า ต้นดีครับ ต้นใหญ่ดี เป็นตะห่วงใหญ่อยู่ คันเฮ็ดดีๆนี่ เพิ่นก็ว่าได้หลายเด้อครับตัวนี้ ได้เป็นตันพุ้นละ เพิ่นว่า ข้าวเจ้าต้นสูง ปีนี้มีบ่หลายเด้อครับ แต่ว่ามีแบ่งปันอยู่ ลำปางฟาร์มมีประมาณ 1 ไร่ครับผม 1 ไร่ จองได้ครับ เป็นข้าวเจ้านุ่มหอมแซ่บ แซ่บหลายตัวนี้ สุดยอดครับ สนใจก็โทรเลยนะครับ 0881141198 เบิ่งลักษณะต้นครับ ลักษณะต้น ลักษณะกอ กระแตกดีเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 10 ต้นอยู่ครับ
ดำต้นเดียว
ต้น ดำต้นเดียวได้ 10 ต้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ลักษณะกอจะตากๆเนาะ
ครับ ลักษณะกอเพิ่นตากก็เป็นต้นใหญ่ๆ บ่ได้วัดหนึ่งครับผม สุดยอดอยู่ครับตัวนี้ ข้าวเจ้าต้นสูง แต่ว่าคนที่เพิ่นปลูกเพิ่นก็ว่ามันเป็นข้าวที่แซ่บครับ นุ่มหอม เพิ่นว่าแนวนั้นเด้ ลำปางก็เพิ่งได้มาครับผม เป็นปีแรก ก็น่าสิบ่งันปานใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นขึ้น เพิ่นสิม่านแล้ว สิเป็นข้าวกลางนะครับ
ท้องแล้วเนาะ ท้องโตแล้ว
แม่น เพราะว่าบางต้นเพิ่นถอดขึ้นมาแล้ว ให้เห็นแล้ว สุดยอดครับ สายพันธุ์นี้ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวๆ อ่ะ
ฝากติดตามนำเด้อครับ มีหลายช่องทางครับ มี YouTube พร้อมเด้อ ฝากติดตามให้แน่ จะสิลงคลิปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ